สวัสดีครับทุกคน อันนี้จะเป็นคลิปสาธิตติดตั้ง Hybrid Inverter ของ Hoymiles แบบ เอ ซี Coupling นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับว่าทำยังไง อันนี้นะครับของผมเป็น Micro Inverter สาม ตัวนะครับ สิบสอง แผงรวมกันเป็น หก กิโลวัตต์นะครับ อ่า ซึ่งจริงๆ สเปคเขาเขียนไว้ ห้า กิโลวัตต์ เดี๋ยวอธิบายอีกทีนะครับผม ในตัวท้ายคลิป อันนี้จะเป็นสายของ เอ ซี นะครับที่ออกมา ซึ่งตามที่ปกติเราเสียบกับปลั๊กไฟบ้านหรือเข้ากับตัวของ Circuit Breaker นะครับ อันนี้เป็นกล่องรวมสายเฉยๆ เพราะผมตัดต่อสายมันสั้นนะครับผม ตัวนี้ก็จะวิ่งเข้าไปที่ฝั่ง Gen Port นะครับ เป็นตัวข้างหลังสายแบตเตอรี่สีแดงอันนี้ นี่เป็นอันตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ ซี ที คล้องเอาไว้นะครับ เพื่อให้รู้ว่าผลิตไฟได้เท่าไหร่ อันนี้เป็นวิธีการต่อของเขานะครับผม อ่ะทีนี้มาดูตัวของหลังบ้านนะครับ อันนี้จะเป็นสาย ซี ที ที่ออกมาจากมิเตอร์ภายในบ้านของผมนะครับ มาเข้าตรงนี้ อ่ะอันนี้ยังไม่ได้ปิดสายให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าจะโชว์ให้เห็นเฉยๆ อันนี้ก็จะเข้ามาที่ตู้อันนี้นะครับ ตรงนี้ผมยังไม่ได้ย้ายตัวไฟ เอ ซี breaker เข้ามา แต่ว่าข้างในนี้ก็จะมีตัวของ Smart Meter นะครับ ที่ต่อกับตัวหลักเอาไว้นะครับผม อันนี้ก็มีเท่านี้ครับ แล้วก็จะออกมาเป็นสาย อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ ไปทางหน้าบ้านของผมเลย อันนี้ก็มาจากหลังบ้านนะครับ สาย อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ อันนี้ก็เข้ามารวมกับกล่อง Combine Box นะครับ ที่จะมีพวกสายไฟจาก grid จากอะไรของผมเก็บให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมเพิ่งทำเสร็จก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้ก็จะเห็นว่าเข้ามาแล้วก็จะออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมาเข้ากับตัวนี้เป็น Smart Meter ของ Micro Inverter นะครับ ก็จัมป์ อาร์ เอส สี่แปดห้า เหมือนกันเสียบเหมือนตัวข้างหลังเลย แล้วก็ปลายสายก็มาเสียบเข้ากับตัว Meter Port ของฝั่ง Hybrid Inverter นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสาย ซี ที ซี ที ก็จะคล้องเข้ากับตัว Gen Port ของ Micro Inverter นะครับ นี่เป็นสายลาย ก็อย่าลืมนะครับว่าลูกศรจำเป็นต้องชี้เข้าหาตัว Hybrid Inverter นะครับ เพื่อให้มันทำงานได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ผมก็ประมาณนี้ครับทางส่วนของแอปพลิเคชันถ้าเข้ามาเห็นนะครับ ก็ทางนี้ก็จะขึ้นแล้วว่ามีโซล่านะครับ พร้อมกับแบตเตอรี่ แล้วก็มีจำนวนการดูโหลดได้ดู พี วี ได้นะครับ อันนี้ของผมเนี่ยไม่ได้ต่อกับสาย พี วี เลย แต่ว่าโดยปกติผมจะใช้ ยู ไอ ของที่คอมนะครับ เข้าผ่านหน้าเว็บ เดี๋ยวยังไงผมอัดของหน้าเว็บมาให้ดูกันดีกว่าอ่าอันนี้จะเป็นทางเว็บไซต์ที่ผมใช้นะครับ เป็นแอปของ Hoymiles เหมือนกัน แต่ว่าใช้ทางเดสก์ท็อปนะครับ ก็จะสามารถดูค่าได้เหมือนกัน ผ่านทางเหมือนเหมือนทางแอปพลิเคชันในมือถือเลยนะครับ ก็อ่าอันนี้อย่างที่เห็นก็สามารถดูโหลดได้อ่าดูตัวไฟที่เข้ามาจากของ Micro Inverter นะครับ ดูแบตดูอ่า backup ดูดู grid ได้ดูโหลดได้ อันนี้เป็น พี วี นะครับ เป็นโซลาร์เซลล์ที่ต่อตรงกับตัว Hybrid Inverter กรณีนี้ผมไม่ได้ใช้มันเลยไม่มีอะไรโชว์นะครับผม ซึ่งมันก็ยืนยันได้ว่าผมใช้แต่ Micro Inverter อย่างเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ย มันก็จะเห็น status ตรงนี้นะครับ เป็น Micro Inverter บวกแบตเตอรี่ ซึ่งมันสามารถมีหลายโหมดนะครับของ Hoymiles ก็ลองลองไปเล่นๆดูได้ครับ แต่ว่าผมคิดว่าเราน่าจะใช้กันประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นของแบตเตอรี่ setting นะครับ ก็ มันจะมีหลายโหมดให้เลือกลองไปทำความแปลอ่านเอา ของผมใช้เป็นโหมดนี้ก็คือ Economy Mode นะครับ ตั้งไว้ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้แล้วแต่คนแล้วแต่ท่านจะใช้แบบไหนนะครับ พี โอ ยู ก็มี ส่วนนี้เป็นการตั้งค่านะครับ เข้าทางหน้าเว็บผมเลือก Advanced Setting แล้วก็ จะเหมือนในแอปพลิเคชันครับ ผมก็ต้องเลือกตัวมิเตอร์เป็น Single Phase Meter เพราะว่าผมใช้เฟสเดียวนะครับ แล้วก็ตัว Gen Port นี้เป็น พี วี ในตอนแรกเนี่ยผมทำการเลือก Force Mode ก่อนนะครับ เพื่อจะทำการตั้งค่าต่างๆ Force Mode เนี่ยจะจ่ายไฟออกมาตลอดเลย แต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องเปลี่ยนกลับมาใช้ พี วี นะครับ เพราะว่า Force Mode ไม่สามารถทำการควบคุมการไหลย้อนได้ ไฟมันก็จะออกมาแบบเรื่อยๆเลย <laughs> ก็คือมันจะไม่ไม่ไม่ฉลาดพอที่จะปรับนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว อี เอส เอส Safety Config ตรงนี้นะครับ ผมก็เลือกเป็น Grid Profile เป็น เอ็ม อี เอ เพราะผมอยู่ใช้ของ เอ็ม อี เอ นะครับ แต่ว่าหากของท่านใดใช้ของ พี อี เอ นะครับ ก็ ลองเลื่อนดูเขามันมันมันมีให้เลือกอยู่ครับ เป็นของ Thailand พี เอ อ่านี่ไง อ่า ทีนี้ผมก็จะเลื่อนลงมาดูของ อ่า ตรงนี้เป็นตั้งกันย้อนนะครับ ผมตั้งเป็นที่ศูนย์เพื่อที่จะไม่ให้มันมีไฟไหลย้อนไปหาการไฟฟ้า นะครับ ทั้งทั้งหมดต้องตั้งค่าให้สัมพันธ์กันนะครับ ไม่เช่นนั้นจะมีปัญหาลงได้ นะครับผม อ่ะตัวนี้เป็นตัว document ของ Hoymiles นะครับ ก็อันนี้จะเป็นข้อเสียของการที่ต่อเข้า Gen Port ก็คือเขาจะปล่อยไฟเนี่ยได้จำกัดนะครับ ตัวผมใช้เป็นรุ่นนี้นะครับ ตัว เอช วาย เอส ตัวนี้ ซึ่งก็อย่างที่เห็นครับ มัน max output ได้ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด แอมป์ ก็ถ้าเกิดเราเอามาทำการคำนวณเนี่ย สองร้อยสามสิบ คูณด้วย ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เนี่ย มันจะได้ประมาณ สี่พัน ปลายๆนะครับ เกือบ ห้า ห้า กิโลวัตต์ อ่า ผมก็ เลยจำเป็นที่จะต้อง โอ้อันนี้เครื่องคิดเลขไม่ขึ้น ผมเลยจำเป็นที่จะต้องใช้ การตั้งค่านะครับ ก็คือผมเสียไปฟรี หนึ่ง กิโลวัตต์ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมค่อนข้างรับได้ เอ่อ จริงๆก็ไม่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 ค่อยโอเค แต่ว่า ก็จำเป็นต้องให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะต่อผ่าน Gen Port เนี่ย มันจำเป็นที่จะต้อง จำกัดเท่านี้นะครับ อันนี้เนี่ยมันมีวิธีนึงนะครับ ก็คือ เราจะไม่แก้อะไรเลย เราจะต่อเข้าที่ grid port เหมือนเดิม อ่า อันนี้ตามไดอะแกรมนะครับ Hoymiles มีให้สองแบบ ก็คืออันนี้ต่อเข้า Gen Port แบบที่ผมแนะนำของวันนี้ แบบที่ผมต่อในวันนี้ และอีกแบบหนึ่งก็คือต่อผ่าน grid ไปเลยนะครับแต่แบบ grid เนี่ย ก็จะมีข้อดีตรงที่ผมจะปล่อยไฟได้เต็ม หก กิโลวัตต์กว่าๆ แต่ว่าก็จะมีข้อเสียตรงที่ผมไม่สามารถคุมการย้อนของไฟฟ้าได้นะครับ ถ้าจะต่อแบบนี้เนี่ย เอ ซี coupling ก็มันก็จะปล่อยไฟแบบคุ้มๆ ก็นี่ก่อนนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ขายไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าไม่ได้ขายไฟฟ้าให้การไฟฟ้าเนี่ย ก็อาจจะต้องต่อแบบแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ควบคุมการ ไหลย้อนของไฟฟ้าได้นะครับ เรามันจะใช้กับคู่กับฟีเจอร์ของตัว Grid Export นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ผมก็ จะพามาดูอีกรอบหนึ่งสำหรับการ setting ทั้งหมดนะครับ ก็ ตัวนี้ที่ผมคำนวณให้ดูเมื่อกี้นะครับไม่ใช่หน้านี้เป็น power control นะครับ สังเกตว่าผม boost ไปที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นการคำนวณครับ ก็คือเป็น ของผมเนี่ย full load มันคือหก หกพัน นะครับ หก กิโลวัตต์ ก็ผมก็จะเอามาคูณด้วย แปดสิบสอง หาร ร้อย นะครับ มันก็จะได้อยู่ที่ สี่พัน ปลายๆ จริงๆผมเคยลอง แปดสิบสาม แล้วนะครับ แต่ว่า มันค่อนข้างจะล้นมานิดนึงตอนที่แดดแรงๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะตัด ดังนั้นผมตั้ง แปดสิบสอง อันนี้ก็แล้วแต่คนต้องไปคำนวณนะครับ ถ้าทุกท่านติดแค่ สอง ตัวไม่จำเป็นต้องปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ สามารถใส่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่ายังไง Micro Inverter สอง ตัวไม่มีทางเกิน ห้าพัน เอ่อ ขอโทษทีครับ อ่า ใช่ ไม่มีทางเกิน ห้าพัน กิโลวัตต์อยู่แล้วนะครับผม ก็ไปคำนวณดูได้นะครับ แล้วแต่คนแล้วแต่ใช้ แต่ว่าถ้าหากว่า ท่านมี สาม ตัวก็ต้องมาคำนวณนะครับ สอง ตัวก็ไม่ต้องคำนวณ ก็อันนี้ก็ อาจจะต้องลอง ลอง ลองดูกันนะครับ ลองปรับจูนเอา ก็อย่างที่เห็นครับ ตอนนี้ของผมก็ไม่มีไฟไหลย้อนเลย แล้วก็ ตัว พี วี port ของผมเนี่ย ก็ตั้งค่าไว้เรียบร้อยนะครับ อ๋อ อันนี้ก็คงจะบอกไว้อย่างนึงนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเลือกตั้งค่าเป็น พี วี port ไปแล้วเนี่ย เวลาที่แบตเตอรี่เต็มแล้วโหลดน้อยเนี่ย ไมโครอินเวอร์เตอร์มันจะตัดการทำงานไปแบบดิบๆเลยนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาคิดไม่ทันแล้วเขาจะทำไงเขาก็เลยตัดทิ้งไปเพื่อไม่ให้ไฟไหลย้อนนะครับ แต่ว่าก็จะสักประมาณ สามสี่ นาที เดี๋ยวมันก็จะ on ขึ้นมาเองนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการทำงานของเขาณตอนนี้ แต่ในอนาคตเขาก็อาจจะทำให้ดีกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยแอบเห็นนี่ document ตัวใหม่มีมาแล้ว แต่ว่าเขายังแจ้งว่าเขายังทำไม่เสร็จนะครับ ซึ่งถ้าทำเสร็จเนี่ยมันอาจจะคุยกันได้ดีกว่านี้นะครับผมประมาณนี้ครับอ่าเมื่อกี้ก็เพิ่งนึกขึ้นได้นะครับว่าผมลืมพูดถึง อี พี เอส mode นะครับ อันนี้เป็นตัว อี พี เอส port ผมต่อเป็นแบบ ยู พี เอส mode นะครับ ซึ่งจะสลับแบบเร็ว ส่วน อี พี เอส mode เนี่ยไปดูได้ที่ช่องอาจารย์สมชายนะครับ ซึ่งจะใช้เวลา delay ประมาณ สาม วินาทีนะครับผม สมชาย ดี ไอ วาย นะครับผม <laughs> อันนี้ตู้ไฟข้างหลังนะครับ ก็จะ มี เอ ที เอส นะครับ ซึ่ง ก็อย่างที่เห็นผม default เป็น grid นะครับ ก็คือใช้ไฟจากการไฟฟ้า ถ้าสลับก็ค่อยใช้ อี พี เอส จ่ายนะครับ อันนี้ผมเปิดไฟให้เพื่อที่จะ test ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเห็น เอ ที เอส ชี้ไปทางด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสลับไฟจากการไฟฟ้าทิ้งนะครับ ก็คือตัดไฟทิ้งนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ เห็นไหมครับว่าไฟไม่กระพริบเลย แล้วก็ เอ ที เอส ก็วิ่งลงมาข้างล่างแล้วก็คือใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์แล้วนั่นเองนะครับ ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ ทีนี้เนี่ยผมจะสับกลับให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า เห็นไหมครับ ไม่รู้สึกนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยสลับไฟดีมากๆเลย อ่ะโอเคนะครับ ก็คลิปก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการติดตั้งอาจจะทำได้ไม่ละเอียดพอ แต่ว่าผมคิดว่าผมค่อนข้างจะ บอกไปเยอะพอสมควรนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะมีการตั้งของ address ของตัวมิเตอร์นะครับ ก็ตัวหลังบ้านมิเตอร์เนี่ยอันนี้ไม่ได้ถ่ายมาต้องขออภัยนะครับ ตัวหลังบ้านมิเตอร์เนี่ย จะต้องเป็นหนึ่ง อ๋อขอโทษทีครับ หลังบ้านมิเตอร์จะต้องเป็นสอง ส่วนตัว Smart Meter Address ของตัว Micro Inverter นะครับ ที่คล้องที่ Gen Port จะต้องเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ก็จะมีเท่านี้ที่ผมขาดเหลือไป ก็ คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด ถ้ามีอะไรลองทักมาลองคอมเมนต์มาถามได้นะครับ ผมจะพยายามตอบแล้วก็ มาช่วยกันนะครับ ผมอยากไม่อยากให้ทุกคนต้อง งมเองเหมือนที่ผมเจอนะครับ ผม ลุยมาค่อนข้างหลายวันกว่าจะจบได้นะครับ อันนี้ก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่ง ว่า ตอนที่ผม test นะครับ พอมันไม่ไม่ได้เสียบแบตเตอรี่เนี่ย มัน Gen Port เนี่ยมันไม่ได้ work แบบที่คาดหวังนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ใครจะมาทางนี้แล้วก็แนะนำว่าซื้อมาทั้งคู่นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยผมจะซื้อ Hybrid มาก่อน แล้วก็มีตังค์เดี๋ยวค่อยซื้อแบตนะครับ แต่ว่ากลายเป็นว่า ท้ายที่สุดก็ซื้อมาหมดเลยเพราะว่ามันทำแล้วมันไม่ได้สักทีนะครับคุยกับช่างเทคนิค Hoymiles ก็ติดปัญหา แล้วก็มีความเป็นได้ที่จะเป็นที่แบต อันนี้คือเคสของผมนะครับ มันมีปัญหาที่แบตก็ต้องมีแบตมาช่วยด้วย เพราะถ้าไม่มีแบตด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับ ไฟไม่ออกจาก Gen Port แต่ถ้าจะต่อท่านจะต่อกับ grid เหมือนที่ผมบอกว่าไม่ได้สนใจเรื่องไฟย้อน แบบนั้นก็ดีเลยครับ หมายถึงว่ามันจะง่ายมาก ถ้าท่านปล่อยเรื่องการขายไฟอยู่แล้ว เอา Hybrid Inverter มาเป็นแค่ตัวต่อแบต ส่วน ตัว Micro Inverter ก็ต่อเข้ากับ grid โดยตรง ปล่อยไฟได้เต็มที่ ถ้าเกิดแบตเต็มก็ปล่อยไฟย้อนได้ เพราะว่าท่านขายไฟอยู่แล้ว อันนี้ก็แล้วแต่คนที่จะ แล้วแต่คนทำเรื่องนะครับผม ก็ของผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่ตัดอย่างนี้นะครับ ก็ขออภัยที่ไม่ได้ดู โปรมาก ปกติทำแค่พอดแคสต์พูด แต่ว่าคลิปนี้แค่รู้สึกว่า เจอเรื่องนี้มา แล้วก็อยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ พอดีผมลืม <laughs> พูดอีกสองเรื่องอีกแล้ว ก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้ทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ ก็เดี๋ยว เริ่มต้นเนี่ยทำการต่อที่ตัว Wi-Fi ของ ดี ที เอส ก่อนนะครับ จะพูดถึงของ Smart Meter กับการตั้งค่าแบตเตอรี่นะครับผม ก็ตอนนี้ก็รอให้มันเชื่อมต่อให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอมันเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ย ก็เข้าไปที่แอปของ Hoymiles นะครับผม แล้วก็มาเลือกของตัวข้างล่าง แล้วก็เลือกเป็น Toolkit นะครับผม พอ Toolkit เสร็จแล้วเนี่ย เอ่อ เราก็จะทำการเลือกของตัว Meter Location นะครับผม ให้ทำการเลือกทั้งคู่นะครับ ทั้ง grid ทั้งโซล่าเลย ไม่เช่นนั้นมันจะไม่ขึ้นสองฝั่งนะครับ เราจะได้เลือกถูกว่าให้มันขึ้นมิเตอร์สองตัวเนาะ อันนี้ก็ไปดูของการตั้งค่าแบตเตอรี่นะครับ ส่วนถัดไปที่ผมพลาดไป อันนี้ก็ จิ้มที่แบตเตอรี่ได้เลย นะครับ ผมก็รอสักครู่มันก็จะขึ้นมาว่า แบตเตอรี่เราเนี่ยเป็นแบบไหน แล้วก็เป็นยี่ห้อไหนนะครับ อันนี้ผม ผมแบตเตอรี่ของผมเนี่ยมันเป็นแบตเตอรี่ ดี ไอ วาย นะครับ แต่ว่ามี บี เอ็ม เอส ชื่อ Jinko อ่าก็ ยังดีหน่อยที่เขาใช้โปรโตคอล Pylontech นะครับ ผมก็เลยใช้เลือก Pylontech ไป มันก็ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ แต่ถ้าใครไม่มี CAN port เนี่ย ก็ต้องเลือกเป็นตะกั่วกรดนะครับ ซึ่งอาจารย์สมชาย ดี ไอ วาย ก็ได้ทำการสาธิตไว้แล้ว แนะนำให้ไปดูช่องท่านได้นะครับ ตัวสาย บี เอ็ม เอส พร้อมเทอร์โมมิเตอร์เนี่ย เทอร์โมสแตทเขามีให้นะครับผม แถมมากับกล่องของ Hoymiles เลย ก็คิดว่าน่าจะไม่พลาดอะไรแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการ กลัวจะ ต่อ network แต่ก็สามารถต่อได้ที่หน้านี้ หรือถ้าเกิดใครกลัวพลาดอะไรไปเนี่ย การตั้งค่าครบกดที่ Commuting นะครับ อันแรก แล้วก็มันจะเป็นเหมือน Auto Setup นะครับ ก็เลือกค่อยๆ next ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะ เชื่อมต่อแล้วก็ test ให้ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณนะครับ